สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ยายจะพาทุกคนไปเก็บถั่วพุ่มค่ะ ถั่วพุ่มของยายดกมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ในสวนกล้วยค่ะ ยายก็ได้ปลูกกล้วยไว้นะคะ ปลูกมะละกอค่ะ แล้วก็ปลูกมันไว้ด้วยนะคะ มันเห็บมันพร้าวค่ะ นี่ค่ะ ต้นมันของยายนะคะ เดี๋ยวยายจะพาไปเก็บถั่วค่ะ เก็บถั่วเช้านี้นะคะ ดูดอกของเขาค่ะ เยอะแยะเลยนะคะ ดกมากค่ะ ไปค่ะ ยายจะพาไปเก็บถั่วนะคะ สวนก็รก แต่รกถั่วนะคะ ดกมากๆเลยนะคะ ดูสิ ดูมะละกอของยายมี4ต้นนะคะ ออกลูกแล้วค่ะ งามมากๆเลยนะคะ มะละกอ ปลูกทั้งมะละกอทั้งมันทั้งกล้วยผสมผสานกันค่ะ พื้นที่ไม่เยอะนะคะ เราก็เลยต้องปลูก ผสมผสานปลูกทุกอย่างเลยค่ะ ในพื้นที่ นิดเดียวนะคะ ดกมากเลยค่ะ ถั่วพุ่มของยายนะคะ อันนี้ก็คือมันพร้าวมันเห็บนะคะ ดูต้นกล้วยกำลังงามเลยนะคะ อันนี้ก็คือฟักทองนะคะ เก็บถั่วก็ได้เยอะแยะเลยนะคะ ยุงก็เยอะค่ะตอนเช้า คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ในการเก็บถั่วพุ่มค่ะ ยุงเยอะมากเลยค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ยายด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ